พวกเรา The Darkest Romance จาก GeneLab ครับ
ก้องมือกีตาร์ครับ
ครับเกมมือกลองครับ
แม็กร้องนำกับเบสครับ
ครับเต้กีตาร์ครับผม
โอเคครับ วันนี้พวกเรา The Darkest Romance มีเพลงใหม่มาฝากทุกๆคนนะครับ ชื่อเพลงว่าไม่เห็นจะต้องอายเลยถ้าอยากจะร้องไห้ครับผม
อืมเนื้อหาเพลงนี้มันคืออะไรยังไงคะ
เนื้อหาเพลงนี้คือไม่เห็นจะต้องอายเลยถ้าอยากจะร้องไห้ครับผมขอบคุณมากครับ
ขยายนิดนึงละกันอ่ะ
จริงๆตามชื่อเลยครับ แล้วก็ที่มาของเพลงนี้มัน simple มากๆ คือพวกเราอยากจะลองทำอะไรในสิ่งที่พวกเราไม่ได้ทำมาเป็นเวลาสักพักหนึ่งแล้วก็คือ คนจะชอบจำว่าพวกเรามีเพลงที่มีความซับซ้อนหรือมีความตีความต้องการการตีความมากขึ้น แต่เพลงนี้เราอยากจะลองเล่าให้แบบตรงที่สุดถึงถึงขั้นใช้คำว่าทื่อที่สุดได้เลย ก็คือ ถ้าคนเราอยากจะร้องไห้ ผมไม่ได้คิดว่าการร้องไห้จะต้องไปสู่จุดหมายใด เช่น เราร้องไห้เพื่อให้ดีขึ้นเราร้องไห้เพื่อแย่ลงไม่เลย เราแค่รู้สึกว่าถ้าอยากร้องไห้ก็ร้องออกมาซะแค่นั้นเลยครับ
อืมกระบวนการทำเพลงนี้มันมันนานไหมคะ
กระบวนการทำเพลงนี้นานเหมือนกันในตอนที่คิดครับ เพราะว่ามันมันเป็นการต่อยอดจากอัลบั้มที่พวกเราเคยทำมาก่อนหน้ามาหลาย ๆ ชุด แล้วก็เราแค่ต้องหาเรื่องเล่าใหม่ ๆ หรือหาวิธีการเล่าสิ่งใหม่ ๆ แล้วก็ทดลองกันหลายแบบจนสุดท้ายมาลงตัวที่ว่าเราลองเล่าแบบนี้กันดูสักครั้งดีไหม เพราะว่ามันก็ดูห่างหายจากการพูดตรงๆ หรือพูดในแบบที่อ่าใช้คำว่าเข้าใจง่ายสำหรับพวกเราไปนานพอสมควรเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นที่มาของการขึ้นเพลงนี้
อืม
แล้วก็เขียนเนื้อแล้วก็ต่อยอดเป็นเพลงเพลงนี้ขึ้นมาครับ
อืมอันนี้คือเป็นการเล่าเรื่องใหม่ๆเพลงแรกที่ที่ที่ได้กลับมาทำ
เรียกว่าผมว่าเรื่องไม่น่าจะเป็นเรื่องใหม่เพราะว่าทุกคนร้องไห้ทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าเป็นวิธีการใหม่ๆ
เออ
แล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่จะเปิดหนังสือเล่มใหม่ของพวกเราก็คือเราเพิ่งจบอัลบั้มที่ชื่อว่า Words กับ Sentence ไปเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้ว
ค่ะ
นี่จะเป็นการเริ่มคอนเซปต์ใหม่ เริ่มการเดินทางใหม่ของพวกเราเช่นกันครับ
อืมแฟนๆเราคนฟังแล้วรู้สึกได้ปลดล็อกกับเพลงของเราเรารู้สึกไงบ้างกับตรงนี้
ก็สำหรับคำถามนี้นะครับ
เออ
อืมต้องเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรคือเราทำเพลงมาโดยที่ไม่ได้คาดหวังหรือไม่ได้เป็นจุดประสงค์ตอนแรกว่าเราทำเพลงมาเพื่อเพื่อให้ใครรู้สึกอะไรอย่างไรเราแค่
อืม
เล่าเรื่องที่เราอยากเล่า
อืม
เนาะแต่ทีเนี้ยถ้ามีคนเอ่อฟังเพลงเราแล้วไปตีความหรือว่าไปอิงกับเรื่องราวของเขานั่นแปลว่าเขาซึมซับสิ่งที่เราต้องการจะสื่อนั่นนั่นนั่นแปลว่าเราเกิดการแลกเปลี่ยนความรู้สึกซึ่งกันและกันซึ่ง
อืม
เป็นเรื่องดีและขอบคุณมากและเขาต้องขอบคุณตัวเองด้วยที่เขาได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างในตัวเขามันแปลว่าเขาก็ได้ช่วยตัวเองเหมือนกันไม่ใช่ว่ามาจากเราท
อืม
เขาได้ช่วย
ั้งหมด
เออ
เยียวยาตัวเองเหมือนกัน
เยียวยาตัวเองเออ
อ่าใช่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 
เออ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรโอเคครับผม
เออ อืมแล้วเรารู้สึกยังไงกับเพลงเราเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้บางคนฟังแล้วทำให้เขาคิดและเดินต่อไปได้ในในในชีวิตเขาอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนเหนื่อยมากแล้วพอฟังเพลงนี้แบบว่ามันทำให้เขาร้องไห้แล้วมันปลดปล่อยออกมาได้ได้อารมณ์เขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกว่าดีใจด้วย
อืม
คือไม่ได้ดีใจด้วยที่เขาเสียใจนะครับแต่การที่เขาสามารถ
อืม
ไม่ต้องไปเก็บอารมณ์อะไรไว้ ไม่ต้องไปเก็บเรื่องราวอะไรไว้กับตัวเอง แล้วปล่อยให้ตัวเองร้องไห้ออกมา ไม่ว่าจะเป็นดีใจหรือเสียใจหรือร้องไห้ด้วยเหตุ
อืม
อะไรก็ตามแต่ถ้ามันออกมาได้ แปลว่าคุณก็ได้ปลดล็อกบางสิ่ง คุณก้าวข้ามตัวเอง คุณแข็งแรงขึ้นละแน่ๆหนึ่งจุดนะครับนั่นก็คือดีใจด้วยถ้าทำอย่างนั้นได้
อืม ความตั้งใจจริงๆแล้วคืออยากจะสื่อสารอะไรให้ให้คนฟังได้ได้ได้รู้กับเพลงนี้
ครับ
แค่ร้องไห้ครับ แค่นั้นเลยครับ
คืออยากให้คนฟังร้องไห้เลย
คือจริง ๆ แค่ร้องไห้จริง ๆ ครับ คือมันมันคือข้อความเดียวที่อยากจะบอกคืออยากร้องไห้ก็ร้องซะ อย่าไปคิดมากเลย
อืม
อืมอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่ติดตามฟังเพลงของเราบ้างไหม
ครับ สำหรับคำถามนี้นะครับ ก้อง
เออ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆ
อืม
อืม ก็บอกหมายถึงสำหรับเพลงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ตั้งแต่ที่เขา support เรามาตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกจนจนถึงวันนี้เลยก็ได้ค่ะที่เขาเออ
อ๋อ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่คอย support เรามา ไม่ว่าจะเป็นการไปดูเราเล่นคอนเสิร์ตแสดงดนตรีตามที่ต่างๆ หรืออุดหนุนสินค้าของวง หรือบางทีแค่คอมเมนต์มาทักทายกันตาม YouTube หรืออะไรก็ตามแต่
อืม
หรือพูดถึงกันแค่นี้ผมก็ขอบคุณครับ ดีใจมากครับผม
อืมถ้าอยากอยากถามว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าคนพูดถึงวงเราเราอยากจะให้คนมีภาพจำยังไงกับกับวงเรา
ไปพี่เต้
อ่ะ <laughs>
อ่าภาพจำเหรอครับ ก็มองเราเป็นวงเป็นคนธรรมดาครับ ที่มีเศร้ามีสุข มีทุกข์
อือหือ
มีร้องไห้ มีความสับสน มีความรู้สึกผิด มีความคิดถึงอดีตแบบความเยาว์ก็คือมองเราเป็น <laughs> Bipolar Music ก็ได้ครับ ใช่เพราะวงเรามีหลายเนื้อหาให้ให้ลองให้ลองเสพกันครับผมเราก็มองเราเป็นปกติเนี่ยแหละครับ
อืม อืม
ครับผมก็เป็นวงดนตรีวงหนึ่งที่เต็มไปด้วยอารมณ์ครับผมครับผม
แสแสดงว่าอัลบั้มอันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มด้วยไหมคะหรือว่า
อ่ะ
วางแผนว่าเป็นอัลบั้มครับใช่ครับ
อืมแสดงว่าอัลบั้มนี้สมมติถ้าเป็นอัลบั้มมันจะเป็นในอัลบั้มนี้มันจะเป็นเพลงในแนวไหน
ในอัลบั้มนี้จะเป็นเพลงในแบบที่เราจะยังไม่บอกครับ ขอบคุณมากครับ
เอออ่ะงั้นสุดท้ายให้ฝากเพลงนี้เลยค่ะ
ครับผมก็สำหรับเพลงของพวกเรานะครับ เพลงล่าสุดชื่อเพลงว่าไม่เห็นจะต้องอายเลยถ้าอยากจะร้องไห้นะครับ มีให้ฟังแล้วในทุกช่องทางสตรีมมิ่งที่เป็น Major Streaming นะครับ แล้วก็สามารถชมมิวสิกวิดีโอได้แล้วที่ Youtube ของ GeneLab นะครับ แล้วก็ขอฝากติดตามพวกเรา แล้วก็ฝากติดตามสังกัดของพวกเราคือ GeneLab ด้วยนะครับ ทุกช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ส่วนช่องทางโซเชียลของพวกเราจะมี Facebook Instagram X Threads แล้วก็ Youtube นะครับ สามารถ search หาได้ทุกช่องทางครับผม